นะครับเพราะว่าบริการโดยคนไทยทั้งหมดเลยนะครับ ก็ลองดูนะ เที่ยวแล้วก็มาเลยครับกินเมืองไทยก็มีที่กินเยอะแยะมากมายเที่ยวแล้วกินแล้วก็มีที่นอนเนี่ยที่นอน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 แล้วแต่นะฮะ อันนี้พูลวิลล่าที่พัทยาที่ ที่ชื่ออะไรนะ ที่เขาได้ไปแล้วนะ แล้วก็ใครอยากจะแบบ นั่งเครื่องลงไปเสร็จก็จะให้เรือรถไปรับเป็นรถซุปเปอร์คาร์ยี่ห้อไหนฉันมีหมดเลย ไปรับเธอได้นะฮะ เที่ยวนี้เนี่ยมีรถพอชก็มีเฟอร์รารี่ก็มีค่ะแลมโบกินี่ก็มีค่ะใครอยากนั่งสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวไปรับให้ โอเค เที่ยวนี้จะมาแจกครับ แล้วก็มีเรือยอชต์ส่วนตัวให้เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็ เป็นทริปครับทริปละ 35,000 ซึ่งถูกมากช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้นะจากธรรมดาเป็นแสนจ้ะ เอาละอันนี้ก็รถ นะฮะรถอันนี้รถส่วนตัวรถอาจารย์เองนะครับก็จะไปรับให้นะครับรถไปรับเราก็จะมีที่ต่างๆนะเพิ่มต้นนะฮะสรุปกินเที่ยว เดินทางจบเบ็ดกบชบอยู่ที่เดียวโอเค อ่ะ ให้ดูแล้ว ทีนี้เราก็มาเล่นกันเถอะ นะ มาเล่นกันเถอะนะอ้าววงกลมวงเดียว วงกลมวงเดียวนะครับ อาจารย์ได้ห้องพักมาส่วนมากจะเป็นห้องที่เป็นใหญ่ๆนิดหนึ่งนะครับนี่เป็นห้องฮันนีมูนสวีทที่เขาใหญ่ก็อยู่ไม่ไกล นะครับแจกให้กับพวกเรามีห้องฮันนีมูนสวีทนะครับที่เขาให้มานะครับ อีกอันหนึ่งก็คือหากเราไปที่กรุงเทพแล้วต้องการใช้รถหรูๆแบบนี้สักคันหนึ่งพร้อมกับคนขับฉันบริการให้ฟรี นะครับแบบนั้นแหละครับแบบนั้นโอเคนะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าเอ๊ะฉันไปประชุมที่ดอนเมืองที่กระทรวงอาจารย์มารับหน่อยครับไปกระทรวง <laughs> เอาให้คุ้มค่านะได้ไหมได้ ได้ไหมได้นะแต่มันไม่คุ้มค่านะเธอคิดดูแล้วกันเธอนั่งโรลส์รอยไปกระทรวงรัฐมนตรีถามหาเลยนะจะบอกให้ <laughs> มึงคือใครบอกมาเลยฉันคือ UDH <laughs> บอกกูมาจากไหนเธอคือใครฉันคือ บอกเขาแค่นั้นแหละเขาก็งงกันนะ <laughs> UDH พร้อม พร้อม 3 4 ทดลอง ดังๆ
1 2
3 6 UDH 8 9 10 11
12
ตายก็พอแล้วทดลองทดลองแกตายตั้งแต่หนึ่งแล้ว อย่าทำแกตกใจหรอกหัวใจแกไม่ดีอยู่ ทดลอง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  ทดลอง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  เอาแล้วว่าปรึกษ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 า โอเคโอเค เดี๋ยวไอ้ คนเจ็บขาจริงๆมานั่งเก้าอี้ตรงนี้ไหมเผื่อเธอโชคดีได้ห้องฮันนีมูนสวีทกับเขามากันนั่งเก้าอี้มาเอาเก้าอี้ไปให้เขาเกรงใจถึงเขาบาดเจ็บแต่เขาไม่ควรจะเสียโอกาสค่ะเพราะเรามีโครงการชีวาภิบาลค่ะ โอเคโอเคเอาดูแลด้วย มันลื่นเมื่อคืนผมยังลื่นเลยนะฮะแกล้งเลียนแบบผอ.ยังล้มเลยนะฮะโอเค ซ้อมนะซ้อมนะซ้อมอีกครั้งหนึ่งสุดท้าย แล้วฟังนะครับ ฟังนะซ้อมครั้งสุดท้าย ให้มั่นใจตัวเองหนึ่ง ดังๆนะ UDS พร้อม พร้อม 3 4 ตึ๊บ
2 3 4 5 6 UDH
8 9
10 11 12 13
UDH
ตาย โอเคทดลองเฉยๆ ทีนี้ฟังนะจ๊ะ เนื่องจากว่าเรามี action plan รออยู่ฟังนะจ๊ะ ตายหนึ่ง พาซ้ายออกไปห้า ไม่ต้องดีสามก่อนขอบอกสามพาซ้ายออกไปสามพาขวาออกไปสาม ตัวเองด้วย บอกแล้วยืนถูกที่ชีวิตเจริญยืนผิดที่ชีวิตตกต่ำ <laughs> โอเค โอเคนะโอเคนะ เอาแล้วนะเอาแล้วนะ พร้อมนะพร้อมนะ UDS พร้อม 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 3 4ผมจะวนทั้งหมดเลยครับนะทุกคนเลยครับดังๆนะ เริ่มที่เรานะ ดังปึ๊บ
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
ตาย ไม่มันผิดเพราะอะไรรู้ไหม อันนี้13ใช่ไหมต้องไปอยู่ที่นี้ใช่ไหมบอก13อันนี้งงนี่กูจะกลับแล้วเหรอ ไปหนึ่งออกไปสามออกไปสามไป เขาเรียกว่ารอครับรอครับรอครับ รอ จบแล้วค่ะมันจบแล้วค่ะนาย ตายแล้วค่ะตายตาย โอเคโอเคโอเค โอเค คือถ้าแก13ไปทางโน้นจะนับ UDH ได้13หมุนกลับไปนี่งงเลยทีนี้ โอเค UDH พร้อม พร้อม3 4มันจะวนถึงหมดนะครับปุ๊บ
1 2 3 4 6 UDH 8 9 10 11 12 13 UDH 15 16
ตาย ตายหนึ่งตายสามตายสามโอเค โอเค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 เชิญนั่งครับเชิญนั่ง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  เชิญนั่งนะ ขยับไปนิดหนึ่ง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 ขยับไปหนึ่ง เป็นเล่นไปเถอะเดี๋ยวคนพิการอยู่รอดคนเดียวคอยดูเลย โอเคขยับไปนิดหนึ่งนะขยับไปนิดหนึ่งนะ ตอนนี้ผมจะไปที่มันจะสับไปด้วยนะครับมามุมนี้นะครับ มามุมนี้นะครับมันจะถึงกันทั้งหมดเลยครับ อ้าวหยิบหัวใจมา UDH พร้อม พร้อมพร้อม ปุ๊บ
3 4 5 UDH 8 9 10 11 12 13 UDH 15 16 UDH
เอ้ยกลับมา15อีกทีนึงว่ะ ไปหนึ่งไปสามไปสามเชิญนั่งค่ะ แกงงแกงงแกงง แกงงแกงงแกงงโอเคงง ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีเห็นไหมว่าเราคือสติหลุดไปนิดเดียวมันจะไปเลยจริงๆนะฮะเอากระจายนะกระจายกระจายนะกระจายอยู่นะกระจายอยู่นะนะครับ เที่ยวนี้ ตายหนึ่งไปห้าซ้ายไปขวาห้า อนุญาตให้ย้ายฮวงจุ้ยได้ นี่แน่ใจนะว่าอยู่ด้วยกันแล้วเจริญ แน่ใจใช่ไหม ถูกต้องลูกผู้ชายต้องกล้ายืนหยัดผิดไปแล้วต้องอดทนจนตายจำไว้ หลักการไม่มีอะไรหรอกค่ะ UDH พร้อม พร้อมปรบมือนะ3 4ดังๆปุ๊บ
1 2 3 4 5 6 UDH 8 9 10 11 12
13
UDS
15
16 UDS
นี่แกยังไม่รู้ตัวว่ากูผิดตรงไหนนะเดี๋ยวยังไม่รู้ว่ากูผิดตรงไหนนะอันนี้ถูกก็ถูกแล้วไม่เธอถูกแบบว่าถูกว่ากูถูกนะอันนี้งงเนี่ยถ้าเราถูกแล้วมีสติก็โอเคนี่เราถูกแล้วปรามาสกูรอดแล้วมึงตายมึงต้องตายด้วย ตรงนี้ตายนับขวาไป5นับซ้ายไป5ไป บางคนบอกกูยังไม่ได้เล่นเลย บอกแล้วไงยืนผิดฮวงจุ้ยเองเอาวงกลมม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 านะฮะ วงกลมมาวงกลม โอ้โห วงกลมมาวงกลมมา